สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมซิดนะครับเราอยู่ในเกม Valheim นะครับ ซึ่ง เรามาอัดคลิป Valheim กันนะครับ เพราะว่าเรา stream ไม่ไหวนะครับ แต่ว่าเราอัดคลิปไหว โอเค วันนี้ก็อยู่กับผม พูดไปแล้ว <laughs> โอเค ก็เป็นเกมเอาชีวิตรอดนะครับ ลุกและไม่นั่งและนั่งเมื่อยแล้ว <laughs> เจ็บตูดพอดี โอเค นี่ก็เป็นเกมเอาชีวิตรอดนะครับ ซึ่งผมก็ได้เข้ามาเล่นนิดหน่อยแล้วก็พอรู้แค่นิดนึงนะครับ แต่ถ้าใครรู้มากกว่าผมก็สามารถบอกได้นะครับจริงรู้ถ้าผมก็บอกได้นะครับ โอเค เริ่มแรกเราก็จะให้ไปคุยกับอีกานะครับ โอเค อีกามันจะเป็นตัวสอนนะครับ แบบว่าสอนระบบพื้นฐานของเกมนะครับ โอเค แต่ว่าไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าผมเล่นเป็นแล้ว ไปดีกว่า ไปสำรวจโลกกว้างกัน เฮ้ย นี่ไงครับ นี่ แล้วก็จะมี monster ตามทางนะครับ นี่เป็น monster แบบต้นไม้ใช่ไหม อ้าว เฮ้ย ถีบทีเดียวมึนเลยเหรอ โอ้ยโอ้ยเฮ้ย มันก็ตีแรงอยู่นี่หว่า เลือดเหลือ14แล้ว <laughs> หิวข้าวหรือเปล่าฮะ โอเค กินข้าวแป๊บ นี่ไง อาหารเต็ม แต่ว่าเลือดไม่เพิ่มนะครับ กินเห็ดไหม ไม่ต่างกันอะ <laughs> โอเค ก็จะได้เป็นเรซิน อ่ะ ได้ทอสเหรอ อุ้ยอุ้ย เฮ้ย หมูป่ามันโหดว่ะ หมูป่ามันพุ่งชน โอเค ตอนนี้เราควรหาทำเลสร้างบ้านดีกว่าครับ ไปละ ไม่อยู่ละ คุย อ๋อ อีกาจะสอนคราฟขวานอะไรแบบนี้นะครับ ควรคุยนะครับ ถ้าไม่คุยเราอาจจะไม่รู้เรื่องนะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องอะ นี่แหละ เอา นี่แหละ โอ้โห ต้องถีบ ไรเดอร์คิก อีกสักทีหนึ่ง อีกสักทีหนึ่ง โหย เฮ้ย ดอกของ ได้เป็น โอ้ คอ คอ เอ้ย ไม่ใช่หาง หางใช่ไหม แต่ว่าเป็นเด็กไม่ใช่เหรอ <laughs> งงแล้ว โอเค นี่เก็บผัก ไม่ใช่ เก็บพืช เก็บไม้ไหม โอเค แล้วก็มาคราฟของนะครับ ก็เป็นขวานกับ hammer สองอย่างนี้ก็สำคัญนะครับ โดยเฉพาะ hammer นะครับ hammer มันจะเอาไว้ทำให้เราสามารถ craft ของที่ ยิ่งใหญ่กว่านี้ได้นะครับ แบบโต๊ะ craft อะไรแบบเนี้ย เพราะงั้นเรา craft ขวานแล้วก็ใช้ขวานตัดไม้ไปก่อนแล้วกันนะ โอ้ย เอ้า เอ้ย มันมีคนคิดจะมาทำร้ายผมว่ะ คนเหรอเนี่ย สัตว์ประหลาดหรือเปล่า ขอตัดไม้หน่อย ขอตัดหน่อยมา ถีบ เอาถีบไม่ได้เหรอ ป้องกัน ป้องกัน ฟาด เอาดี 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 เป็นไง ฮะ คิดจะมาซ่ากับพี่เหรอน้อง ตัดไม้ต่อ นี่ ก็จะได้เป็นซุงนะครับ พอเราตัดซุงอีกรอบก็จะได้เป็นไม้นะ ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าตัดต้นเดียวมันได้ประมาณ 2-3 รอบมั้ง เนี่ยกลายเป็นแท่งตรงๆ <laughs> ต้นไม้ปลอมแล้วเนี่ย นี่ไงอีกาอีกามาคุยคุย ขอ talk กับอีกาหน่อย นี่เขาบอกให้สร้างโต๊ะ craft นะครับ workbench <laughs> โคตรสำเนียงเลย <laughs> นะ ไหนต้องหาทำเลก่อนนะครับทำเลสร้างบ้าน สร้างแบบบนภูเขาในป่าไม้อาจจะอันตรายเกินไป skill วิ่งเลเวล4วิ่งทั้งวันเลย <laughs> วิ่งน่าจะเป็น skill แรกที่เต็มเลยในเกมนี้เลยมั้งเนี่ย ถ้า lag หน่อยก็ต้องขอโทษนะครับถึงผมจะบอกว่ามันลื่นกว่าใน stream ก็เถอะนะแต่ว่ามันก็ยัง ไม่ได้ลื่นที่สุดนะครับ แบบสภาพ map เป็นไงวะเนี่ย <laughs> ไดโนเสาร์เหรอวาดรูปวาดรูปได้เลยเนี่ย <laughs> สร้างโลกใหม่มาวาดรูปไง ผมอยากสร้างบ้านแบบใกล้ๆบ้านเก่านะครับบางทีมันจะทำให้ สร้างได้ง่ายขึ้นนะ ใช่คิดงั้นเหมือนกันคิดงั้นไหมทุกคน <laughs> นี่ไม่ใช่ stream ไม่ใช่เหรอติดนิสัยนะครับ โอ้โอผมว่าผมเจอทำเลแล้ว ผมสร้างแถวๆนี้ดีกว่า เนี่ยใต้ต้นใกล้ใกล้ต้นไม้โลกเลย เฮ้ยดูดิ โอ้โหลื่นจังเลยครับไหนลื่นลงมาสิโอ้โห แหลกจังเลย หวัดดี หวัดดีไอ้พวกคอ อ๋อ มันคือหางของ ไอ้ตัวที่พวกนี้มันชื่อเน็กใช่ไหมมันก็เลยเป็นเน็กทอลหรืออะไรสักอย่างอะที่มันแปลว่าหางอะ สร้างบ้านตรงนี้แหละครับ ก็สร้าง workbench เฮ้ยเราควรสร้างบ้านก่อนดิเฮ้ยไม่ได้ต้องสร้าง workbench ก่อน อ๋อนี่ไง หมุนวิธีหมุนเนาะเมาส์กลางเมาส์กลาง เฮ้ยเราสร้างแบบใกล้ๆนี่ได้ไหมแบบว่าพิงไปเลย สวยๆงามๆนี่ไงเนาะสวยดีสวยดี โอเคมาอีกามาอีกแล้วสวัสดีหน้ากากอีกา มาร้องเพลงให้ฟังเลยครับ ไหนก็ดูซิ ให้สร้างแบบสิ่งก่อสร้างแบบนี้แหละครับ สิ่งก่อสร้างแบบนี้ ให้สร้างเป็นแบบไอ้พวกนี้นะครับก็คงจะสร้างได้เป็นหลังคา กำแพงนี่กำแพงไม้ โอ้ลูกกิ้งก็ไม่ค่อยดี ชีวิตลำบากแท้ ลูกกิ้งก็ไม่ดีอะไรก็ไม่ดี ไปดีกว่าอะไรแบบเนี้ย อาจจะอ้าวอะไรอะอ๋อไม้ไม่พอ โอ้โหไม่มีอะไรพอดีเลย พอดีกว่า อ้าว ยากไปเหรอ เฮ้ยเหมือนจะมีไม้ระดับแปลกๆที่พวกเราไม่สามารถตัดได้ด้วยฝีมือของตอนนี้ เฮ้ยหมุนเบเบโอ้โหเฮ้ย เบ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 ชนผม ไม่มีอาหารอย่างอื่นนอกจากเบอร์รี่เลย โอ้ยเฮ้ยหัก2ต้นเหรอเอาดิ เฮ้ย ก็สุดยอดมันอยู่ในการคำนวณ ไอ้ขวานเราใกล้พังแล้วเนี่ย น่าเศร้าจริงๆ ต้องรีบตั้งโอ้โห โอ้โห โอ้ยเจ็บเจ็บ โจมตี โรลลิ่งโรลลิ่ง <laughs> ดันต่อไม่ไหวเหรอ ปออ๋อมันตีแบบไอ้นี่เป็น combo ตีได้เร็วกว่าขวานนะครับ อ้าว เฮ้ยอะไร skeleton เหรอ โอ้ย โอ้ย ได้ bone นะครับ เศษกระดูกหรือสักอย่างก็ไม่รู้ นี่ต่อขึ้นมา แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นประตูบ้านเราเลยใช้ได้หรือยังฮะ ใช้ได้แล้ว ไม่นอนไม่เป็นนะ <laughs> มาครับของก่อนแป๊บนึง ยังไง เพลิงติด อ้าว มีทุกอย่างนะ อ๋อนี่ไงนี่ไง ปึ๊บโอเค โอ้แสงไฟ สร้างได้แค่นี้แหละหมดตูดแล้ว เฮ้ย ให้บ้านเราทำไมมัน ดูดีขนาดนี้เนี่ย สร้างกองไฟตรงนี้เลย เอ้ย แบบว่า <laughs> ดีจริงๆเลยนะบ้านของเรา อะไรอะ อ๋อเติมฟืน แหมนึกว่าอะไร นี่ที่ตัก สัมผัสได้หรือเปล่าความแหลกนั้นน่ะ มาหมุนยาวไปยาวไปโอเค แม่นึกว่าจะไม่มีวันกลับมาแล้วนะ <laughs> Cook item เรามีคอใช่ไหมเรามีคอกิน คอกินไม่ใช่คอกี้นะ นี่ใช่ไหมเราเอาเน็กไปทอดใช่ไหมไปย่างไปย่างโอเค เยี่ยม ต่อไปอ้าวไม่ใช่ใจเย็น เราต้องหาอ๋อมันกดแบบดูไม่ได้นะ ผมอยากรู้ว่า โอ้ยมันน่าจะสุกแล้วมันน่าจะสุกแล้ว กึบ อ๋อ เฮ้ยผมเป็นคนร้อนแรงกันแล้วเนี่ย <laughs> อ๋อมันน่าจะมีไอ้นี่ด้วยนะไม่ แต่ว่าพวกเราควรผจญภัยนะเนี่ยพวกเราไม่ควรมาอยู่กับบ้าน เดินทางดีกว่าพวกเราเราจะจำที่นี่เอาไว้นะ ถ้าวันไหนได้กลับมาก็จะไปอยู่ที่นี่ ไปผจญภัย ผจญภัยโลกกว้าง วิ่งเลเวล6วันๆเอาแต่วิ่งวิ่งไปไปเรื่อยๆ ครับขอบคุณครับคุณอีกาอีติเอ้ยเอ้ย ไอ้กวาง ไอ้เกมนี้มันมีย่อด้วยนะครับผมอาจลืมบอก เฮ้ยอะไรอ่ะ คือถ้ามันหมดคนจะรู้ไอ้กวางมันจะรู้แบบว่า แกแฝงตัวเข้ามาหาพวกเรา ใช่ไหมเจ้ามนุษย์ เจ้าคือกวางในดินแดนเทพเลยนะ ต้องเทพอยู่แล้ว เอ้ยอ๋อมันใช้ stamina ด้วยในการนั่งยอง โอ้ยการลากกวาง <laughs> ไม่ไหวนะ ไม่ไหวไม่ไหวต้องรอธนูจริงๆอ่ะ โอ้ยวิ่งหายไปกับสายหมอกซะแล้ว หมอกนี่มันหนาทึบจริงๆ อยากเจอสัตว์ประหลาดอะอยากต่อยสัตว์ประหลาดว่ะ ไม่มีให้เจอสักตัวเลยเหรอวะ ฮะ ไหนสัตว์ประหลาดขอหน้าหน่อยขอเจอโอ้ยเห็ด ว้าว เจอเห็ดครับเก็บเห็ดไว้เอาไว้กิน นี่ไงเลือดผมเพิ่มขึ้นแล้วเป็น62แล้ว อ๋อก็มันเพิ่มช้าเหมือนกันนะ กินอาหารเฉยๆน่าจะเพิ่มช้านะครับอาจจะต้องกินยาอะไรแบบนี้ด้วย เฮ้ย นั่นมันบ้าน อารยธรรมเก่าแก่ เจอ บ้านเก่า มีหีบนะครับไอ้พวกบ้านพวกเนี้ย อ้าวพูดปุ๊บไม่มีเลย <laughs> มีประตูแต่ไม่มีหีบเหรอโดนจี้ไปแล้วหรือเปล่า <laughs> บ้านโดนจี้ไปแล้ว อะไรหมูป่ะหมูป่ะเอาปะละเอาปะละ เอาปะละเอาปะละ โอ้ยอยากกินหมูป่าว่ะ เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเอ้ยยังไง ได้นี่มาแล้วปลดล็อกครับคอสโบแล้วเอ้ยโบธนูนะครับ ว้าวเฮ้ยได้ฟลิน อะไรเนี่ยหม้อน้ำเหรอเฮ้ยไม่ใช่ ส้วมเหรอ อ๋อมีเทคอออยู่นี่หว่า เฮ้ยน่าจะเป็นส้วมจริงมั้งเนี่ยดูดิเห็นปะเห็นสภาพเหมือนห้องน้ำเลย ตีแม่ง <laughs> เย่โลกว่างไอ้นี่ถ้าเราเอาแต่อยู่บ้านเราก็คงไม่ได้คราฟธนูหรืออะไรแบบนี้หรอกนะ หรือว่าการที่เราออกมาข้างนอกนี่มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องกันนะ ผจญโลกกว้างไงถ้าไม่เผชิญโลกกว้างเราจะไปยิ่งใหญ่ได้ยังไงโอ้โหยิ่งใหญ่แหลกเลยแหลกอย่างยิ่งใหญ่ โอ้โลกนี้ช่างกว้างใหญ่ อ้าวชิบหายผมเดินกลับมาบ้านนี่หว่า นี่แป๊บนึงงั้นผมเดินกลับมาทางนี้ผมก็ไปจบคลิปที่ตรงนี้เลยไหม เดี๋ยวก็มาต่อกันไงแบบว่าครั้งหน้าเรามาหาบ้านใหม่แล้วกันนะ ครั้งนี้เราก็อยู่บ้านโง่ๆของเราไปก่อนบ้านเน่าๆ พออยู่ไปสักพัก แล้วเราก็จะเจอบ้านใหม่ที่ดีกว่าเอง <laughs> ใช่ไหมแถวนี้บ้านเก่าผมนั่นไงนั่นไง เฮ้ยสัมผัสพิศวงดูแมปแล้วรู้เลย เฮ้ยลื่นลื่นลื่นเฮ้ยเฮ้ยโอ้ moonwalk moonwalk กันเลยทีเดียว นี่ไงถ้าสมมติเราสร้างเรือเกมนี้มาสร้างเรือได้ด้วยนะครับ ถ้าเราสร้างเรือแล้วเรา ไอ้นี่ไปเลยน่าจะเฟี้ยวกว่านะแบบว่า ไม่เดินหรอกนะฉันจะสร้างเรือไปแบบว่า นั่นแหละไม่เดินจะใช้เรือ <laughs> อ๋อเปียก เปียกจะอยู่2 นาที อ๋อ เวลาแบบนี้น่าจะมีการติดสถานะแบบพิเศษว่าติดไฟฟ้าพร้อมกับเปียกจะทำให้เราช็อตไปเรื่อยๆเหรอ <laughs> อ๋อเข้าใจแล้วที่มันสูงกว่านี้ไม่จำเป็นต้องสูงกว่านี้เพราะมันเท่าตัวคนพอดี แต่มันก็ดูเล็กอะนะ ไหนโอ้ยมีเด้อ เลฟรินหนังแล้วก็ไอ้นี่โหใช้หนัง8อัปเกรดก็ไม่ได้โหเสื้อผ้าของเราก็กระหลงกงมาก ชุดกากๆเอาไว้ทำอะไรอะ โอ้ย มีคนมาโจมตีบ้านเรา ใช้มีดหน่อยสิ มามีดหมอ พี่โอ้โห24โอ้ย แช่น้ำหน่อยสิ แช่น้ำอุ่นแช่น้ำอุ่น <laughs> โอเคโอ้ยแสงยังจ้า อ่ะอันนี้นี่กลับด้านไหนกลับด้าน จึ๊บโอเคยังไงเนี่ยได้ที่แล้ว เอ้ย พบกับเห็นอีกดาซิลไป มีปิดหน้าจอไหมปิดหน้าจอแบบว่าเห็นไอ้นี่เดี๋ยวลองดูหน่อยสิ <laughs> ไม่มีปิดโอเคงั้นเราก็ปิดแบบนี้แหละโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับเป็นใจให้ด้วยนะครับ part ต่อไปก็คงมีแล้วนะ ถึงจะไม่มีคนดูผมก็จะทำต่อไปนะครับเพราะว่า ผมอุตส่าห์ซื้อมาก็อยากเล่นนะอยากเล่น <laughs> หาเหตุผลที่จะเล่นมันนะครับ ก็เลยเอามาอัดคลิปซะเลยนะ โอเคแต่นี้ก็พอแล้วครับ ไปแล้ว ไว้คลิปหน้าพวกเรามาหาบ้านใหม่ที่ดีกว่านี้นะครับ จะได้ลืมบ้านเก่าๆ เหมือนกับชีวิตของเรานะครับ ที่ต้องเดินก้าวต่อไป โอเค ไปแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย อ๋อ ต้องมีแบบคำปิดคลิปด้วยไหม แบบว่า ถึงนี่จะพูดเหมือนอัดคลิป เอ้ย ไม่ใช่ ผิดอัน ผิดอัน <laughs> ถึงนี่จะพูดเหมือน live stream แต่นี่คืออัดคลิป ไว้เจอกันใหม่คลิปครั้งหน้า บ๊ายบาย